สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอะไรนะ คือเรียกอะไรนะ
ผาเก็บตะวัน
ผาเก็บตะวันแล้ว วันนี้จะ
มาดูอะไร
เราจะมาดูพระอาทิตย์แต่
อาทิตย์
ไม่ต้องไม่ต้องตกเอาตกมากหรอกเนาะมันร้อนมันร้อนว่ายว่ายรถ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 
ด้วยรถรถมารถมา มองหน้ามองหลัง เสียงจริงมาเนาะ
ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงผาเก็บตะวันแล้ว แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเนื่องจาก
ไม่รู้เขามาทำอะไร
ใกล้ๆวันปีใหม่นะคะก็
ก็จะไปฉลองปีใหม่
กรุณาแพนแพนช่วงล่างนิดนึง
นี่ไง
ไม่ไม่ต้อง
ค่ะ
แทน
ไม่ต้อง
แพนช่วงล่างหน่อย
ชอ
ไม่ต้อง ต้อง
กล้องกล้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
กล้องแพนลงมาข้างล่างหน่อย
ไม่แพนไม่ได้เนี่ย
และก็หมุนค่ะ
หมุน
เออ
คือนางเพิ่งออกมาจากเตียง
ถ้าถ้าจะมาเที่ยวหรือไปไหนเนี่ย บอกล่วงหน้าก่อนสักสิบหรือยี่สิบนาทีก่อนก็ได้
เป็นการขึ้นรถที่แบบไม่ถึงหนึ่งนาที
คือกระโดดกระโดดลงจากเตียงแล้วก็หอบของ
กระโดดขึ้น
เออ
ขึ้นรถเลย
แล้ว
เออ
ถามถามกูหน่อยเถอะกูอายมาก แล้วบอกบอกสักคำก็ได้ว่าที่นี่คนมันเยอะ
โอ้ตอน
ถ่ายวิดีโอเด็ก
เออ จะได้
ถ่ายวิดีโอ
เอานะ
โอ้ยภาษาแอป
อันนี้จะลงยูไลท์นะนี่
โง่ไม่มีสมอง
เออนี่จะเอาไปลงยูไลท์ให้เขาด่า
เออ
อืม
แจ่มแจมเรดี้ตะมอย
เอาไม่ใส่เสื้อคู่มาด้วยกันล่ะ
Socialcam
เออผัวเมียพวกนี้
นี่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  ดูนี่นี่มีการมีการตั้งเต็นท์ด้วย
Socialcam
อ่าถ่ายรูปดิ
ถือว่าบรรยากาศสวยสดงดงามกันเลยทีเดียว
หมอกอะไร
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนโต๊ะจีนมาตรงนี้ก่อน ขึ้นมาบนโต๊ะจีน นะขึ้นไปบนโต๊ะจีนอุ้มาขึ้นมาบนโต๊ะจีนกันจะขึ้นไปบนโต๊ะจีนด้วยกัน
ชิ้นอะไร
นะหนึ่ง
เออนี่มันเฟซบุ๊ก
หนึ่งสองสามขึ้นเก้าอ่ะเก้าเก้าเก้าฝั่งนี้แล้วเราก็หมุนไปฝั่งนู้นโอเค
ฝั่งไหน
หนูเล่นหนูอายเขาไม่รู้
หนึ่ง
ไม่อายอ่ะกางเกงหนูไม่อายเหรอ
ไม่อายหนึ่งสองสาม หมุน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  หมุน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  หมุน
จบจบ
จบโอ้ยเด็ดจ้า หมุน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  นี่ไงได้แล้วหนึ่งรอบ สวยมาก ลึกได้ประนมขยมสมสเปีย สวัสดีค่ะ <laughs> มีแบ่งเป็นช่วงกับรายการอื่นเขาด้วยนะคะ ค่ะในช่วงขแมออนทัวร์นะคะ วันนี้เจอุ้มจะมาสอนภาษานะคะเขมรก่อนอื่นต้องขออธิบายไว้ว่าเป็นภาษาเขมรแถวแถวบ้านของตัวดิฉันเองนะคะ คือแถวแถวบุรีรัมย์นะคะเขาพูดกันแต่ว่าที่อื่นๆอาจจะพูดแตกต่างไปจากนี้ แต่ว่าดิฉันเอา หมู่บ้านของดิฉันเป็นหลักก็แล้วกันนะคะ แต่เอ๊ะทำไมต้องโผล่มาที่มุมแปลกๆแบบนี้นะคะ ดิฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะว่าตอนถ่ายนี้คิดอะไรอยู่นะคะ แต่ถ่ายไปอาจจะมีผีอีเมยนะคะ ผีอีอีเฟืองนะคะโผล่ออกมาอยู่ข้างๆก็ได้นะคะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นค่ะ ประเด็นของเราก็คือวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสอนคำศัพท์นะคะ ภาษาเขมรนะคะ วันนี้นะคะขอเสนอคำว่าโฮบายค่ะ โฮบายนะคะ หมายถึงทานข้าวนะคะ หรือจะพูดอ่าความอ่าหรืออาจจะพูดให้มีความไพเราะน้อยลงมาหน่อยนะคะ ก็อาจจะพูดว่าซีบายนะคะซีบายก็คือกินข้าวนะคะ หรือพูดแบบว่าหยาบๆนะคะ หยาบๆเหมือนตัวดิฉันเองเลยนะคะ ดิฉันก็จะพูดว่าจรอมบายนะคะ จรอมบายหมายถึงแดกข้าวนะคะค่ะ มีสาม สามอย่างนะคะ โฮปบาย ซีบาย และจรอมบายนะคะ เลือกยังไงก็เลือกใช้ให้ถูกกับเวลาและสถานที่กาลเทศะด้วยนะคะ เอ๊ะแต่ว่าวังเวงเหมือนกันนะคะ มาถ่ายคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะนะไม่รู้ว่าผีเฟืองจะโผล่มาตอนไหนนะคะ แต่นั่นก็ไม่น่ากลัวเท่ากับใบหน้าของตัวดิฉันเองณขนาดนี้นะคะ ค่ะ แล้วพบกับช่วงขแมออนทัวร์กับเจ๊อุ้มพาเพลินได้ใหม่นะคะ ในเทปหน้าเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนะคะ ยังไม่ได้คิดนะคะ ยังไงก็ดูเทปอ่าไปเที่ยวที่วังน้ำเขียวกันให้สนุกนะคะ พยายามทำความเข้าใจนิดหนึ่งเพราะดิฉันค่อนข้างจะพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีค่ะพูดถึงสมุนไพรเอามาขยับมาใกล้ๆอุ้ม
ให้ฉันบรรยายใช่ไหม
เออ เออมันจะได้มันแย่
สมุนไพรอ่า
พี่โอ พี่โอแค่มันนิดนิดอีกนิดนึง พี่โอ
ค่ะ
นี่อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
ยาหวาน
พูดถึงสมพูดถึงสมุนมองไม่เห็น อ่ะ
<coughs> สมุนไพรยาหวาน
พูดสมุนไพรหญ้าหวานนะคะ
ยาหวานถ้าต้มกับน้ำเนาะมันก็จะเป็นยายาที่
เออ เออ
ยังไงล่ะอ่ะลดลดปริมาณน้ำตาลในเลือ่ดอะไรพวกนี้
รสมันก็จะหวานใช ในเลือด พอเราเราก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ เออเราก็
ใช่ กิน
ชงกินกัน เราก็ว่าเออมันมีประโยชน์มันลด
คนคนละหนึ่งคนละหนึ่งแก้ว
มันลดเบาหวานด้วย
ศูนย์เก้าสี่สามเก้าสองเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
คนละหนึ่งแก้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> แต่เป็นแก้วอะไรแก้วอเมซอน
ค่ะ
ทีนี้
เราเราก็เพราะว่ามันมีประโยชน์ไงเราก็กินกันอ่าโอ้
แล้วก็กินกินกินยังไม่ถึงแก้วหรอกประมาณถึงประมาณครึ่งแก้วเนาะ
เออ พูดดังๆหน่อย
ทีนี้เกิดอะไรขึ้นปรากฏการณ์ตดทั้งวัน
ตดสองคนนะคะ แต่อีนี่ขี้แตกคนแรก
คือนี่สองคนนี้คือตดทั้งวัน แต่คนนี้
แต่คนนี้
ขี้แตกทั้งวัน <laughs> กินปุ๊บขี้แตก
นางก็ไม่นางนางก็ทั้งอะไรทั้งนอนกรนนุกยังทำให้นอนกรนเสียง
หลักฐานนะคะหลักฐาน
ดังเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอีค่ะจะพูดเลยราชสีห์คำรามอะ
ไม่ม
เดี๋ยวนะ
ราชสีห์คำรามอะ
แล้วนางก็
สาธิตสาธิตอะราชสีห์คำราม ไม่ใช่ดังกว่านี้
มันไม่ออก ก็นางก็จะมีผ้าผ้าของนางเนาะเอาเอามาเอามาจากห้องหนึ่งผืนปิดปากไว้แล้ว แล้วผ้าของโฮมสเตย์อีกหนึ่งผืนปิดไว้ แล้วแล้วก็ตื่นขึ้นมานะว่าไม่ได้กรนไม่ได้กรนฉันรู้ตัวอยู่ แล้วสามสามคนสามคนที่เขาได้ยินล่ะ เอออะไรอย่างนี้
ก็พวกแกเตรียมกันบอกว่า
นั่นไง
ไม่ได้
ฉันต้องกลแน่เลย
อืมอืม
ปกติฉันก็ไม่ใช่คนนอนกลนนะ คนนอนเงียบ
นอนเงียบ
มันที่นั่งไม่มันไม่เอื้ออำนวยเนาะอันที่จริงก็ไม่ใช่หรอกเราสามคนรังเกียจกันค่ะ <laughs> ก็เลยนั่งห่างกัน
ๆไม่
เพราะว่าตักที่นี่ตดตดแล้วก็ขี้นี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว จำที่โอเข้าห้องน้ำได้ไหม
เออ
แล้ว เข้าคนต่อไป
เออ
อ๋อเข้าปุ๊บต้องวิ่งออกมาทันทีเอาทำไมทำอย่างนี้
เออ เออ สมุนไพรหญ้าหวาน
รับไม่ได้
ๆยังคิดอยู่ว่าจะซื้อกลับบ้านดีไหม
ทีแรกนะมีความคิดว่าจะซื้อกลับบ้านแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วไม่ซื้อแล้ว <laughs> นะคะ นี่จะเป็นการเมาส์ไอ้สมุนไพรสมุนไพรนะคะ
โอ้
<laughs> นั่งตด ตดด้วยอะ
ไม่ต้องจะเด็ก
รู้ไหมทำไมถึงตดตรงนี้ตรงนี้สถานที่ตรงนี้มันมีประวัติศาสตร์มาก่อน
ไม่ได้เอามาเดี๋ยวอยู่บนรถ
รู้ไหมอดีตมันเป็นอะไร
เป็นไร
มันเป็นห้องน้ำมาก่อนตรงนี้
เหรอ
เนี่ยดูจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ย
รถนะ
เห็นไหมหลักฐานก็บอกว่ามันเป็นเนี่ยดูหลักฐานอีกอันนึง
อย่าจอดตรงนี้
อ๋อจอดรับเลยเหรอคะโอ้ไม่ต้องจอดรับโอ้ใครเนาะเปิดประตูมาปรากฏว่าเป็นชายหนุ่มผู้หล่อเหลานะคะ
เปิดตรงนี้ เปิด หัวฉัน
การที่เราตั้งกล้องถ่ายเองเราถือกล้องเองมันก็มี
ประโยชน์
อ่าประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นอ่าเราอยากจะเราอยากเราให้ความสนใจใครเป็นพิเศษเนาะเราก็สามารถหันกล้องได้อย่างฉับพลันอย่างเช่นแบบนี้
หมุน
อุ้ยไม่ใช่ผิดนี่ อ้าวไม่เห็นเลย
เด็ก Friday ค่ะเด็ก Friday
อ่ะเดี๋ยวซูมให้ ซูม
ซูมไม่ได้
ซูมไม่ได้ด้วยเนาะกล้องหน้า
งั้นเราก็ซูมวิธีนี้
ซูมวิธีนี้ เนี่ยตรงนี้แสงดี คนก็เยอะด้วย นี่นะคะ ก็
ก็ไหนล่ะเด็ก Friday
ดีเป็นพิเศษไหนล่ะ อ่า
เออเจอแล้ว
เขาไม่หันหน้ามาเลยนะคะนั่นแหละคนเสื้อดำที่อยู่อ่าระหว่างดิฉันสองคนแล้วก็
อีฉัน แม่
ตอนนี้นะคะ ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้ว เราจะได้ดูอะไรนะเขาเรียกว่าผาเก็บตะวัน
อยู่ค่ะเก็บตะวันก็จะมาดูตะวันตกดินนะคะ
มันจะ ใช่ แต่ พี่โอแต่ว่าพระพระอาทิตย์มันยังอยู่อีกอย่างสูงเลยนะ
แต่ว่า ยังอีกนานใช่ไหมงั้นเราเร่งนะ
อืม ได้ยังไง
มันมีสวิตช์อยู่ตรงนู้นน่ะ เราไปกด
<laughs> เดี๋ยว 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 อ๋อมีสวิตช์ปิด
ไปกดปุ๊บมันก็จะเลื่อนลงปุ๊บแล้วก็ดับ
อ๋อ
เกเก
เลย
จริงๆแล้วเป็นสปอตไลท์เหรอ
ใช่มันมีสวิตช์ปิด
ว่าดูแล้วอย่าให้ตกดิน ไปปิดสวิตช์ตรงนั้น
ปิดสวิตช์ค่ะเขามีสวิตช์อยู่
เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวจะเก็บภาพ นะคะ เดี๋ยวจะเก็บ ภาพ ของอ่า ผาเก็บตะวันนะคะ เดี๋ยวเราจะลาด้วยบทเพลง เราจะขั้นด้วยบทเพลงนะอ่าเก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า <laughs> ชื่อเพลงอะไรนะ
อินส่วนนารายเทวดาทั้งหลาย ประจำอยู่ที่มงคลแก่ทุกทุกท่าน อยู่บ้านก็สุขใจ มาเที่ยวบ้านบูไซ
แทจะนำเปิดละไปดูพี่ไม้ พี่ไม้แล้วเขามีใสงามใสงามมีแต่งามใหญ่ๆรากฝอยแล้วก็หอยระยา เข้าท่านาดูจะดเฟ แล้วก็ดูจากใจของเราเนี่ย ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ก็คือจิตใจของเราเนี่ยแหละครับเนาะทางปู่ย่าตายายของเราก็ยัง สอน ให้ลูกหลานนะครับสอนให้ผม นะครับเพื่อจะได้เป็น วิทยาทานหรือวิทยากร นะครับวิทยาทานให้กับลูกหลานนะครับเพื่อจะได้สืบทอด เราก็ได้อนุรักษ์เอาไว้นะครับให้ลูกหลาน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊อุ้มพาเพลินก็อยู่ที่
มอนทาน่าฟาร์ม
มอนทาน่าฟาร์มนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่สวยมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปที่นี่แล้วก็ให้อ่าเลือกให้คุณผู้ชมเลือกนะคะว่ารูปไหนเอ๊ะดีที่สุด
รูปไหนแย่ที่สุด
ไม่ใช่ ไม่ใช่รูปไหนดีที่สุด รูปไหนอ่าวิวสวยที่สุด <laughs> เน้นวิวดีกว่า นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป เออ เราจะขึ้นไปตรงที่สูงๆ จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่สวยมากนะคะ ค่ะ ที่นี้มันมอนทาน่าฟาร์มที่ว่าบรรยากาศดีแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ
อยู่บนเขานะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูวิวสามร้อย
อยู่บนเขา โอเค เราจะให้ดูวิวสามร้อยสิบเราจะขึ้นไปบนโต๊ะจีนอีกครั้งนะคะ ซึ่งเทปนี้ขึ้นโต๊ะจีนบ่อยมาก เอามาขึ้นโต๊ะจีนด้วยกันเร็ว มา
พร้อมนะคะ
พร้อมนะคะ หมุนไปฝั่งไหน เดี๋ยวฝั่ง
ฝั่งฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อ่ะ พร้อมหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม ขึ้นปุ๊บ นะคะ เห็นวิวไหมคะ สวยงามมาก ผู้ชม นี่ โอ๊ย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 
มีม้ามา
มีมา
เราต้องลง
ปึ๊บปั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 ๊บ
เอาพอเถอะ
โอ้เวียนหัว นะคะ สวยงามมาก สวยไหมดูสวนข้างหลังสิสวยมากนะคือคนนี้ที่นี่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันที่นี่นะ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกว่าวิวของคนไหนสวยที่สุด
ตรงไหน สวย
ค่ะที่นี่ก็จะมีอ่าฟาร์มเป็นฟาร์มนะเป็นฟาร์มแกะมีแกะนะคะ
หมู
อะไร
เอาไหม
มีแกะ ทำไม
เอาไหม
เห็นก็ถ่ายรูปเราลงจานอีกแล้วอ๋อใช่เนาะอ๋อ อ่านะคะหลังจากที่เราได้ใบหน้าของเราได้อยู่บนจานเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปดูกันนะคะว่าตอนตอนออกไปนะคะใบหน้าของพวกเราจะเป็นอย่างไรเมื่ออยู่บนจานนะคะ
ไป
ที่นี่มี
เราไปดู
ที่นี่มีแกะเออมีวัวแล้วก็มี
สัตว์เลี้ยง
อ่าเขาเรียกอะไรตัวอะไรนะอัปปาก้า
หมาในหรือเปล่า
เออหมาในนะคะ
ไปดูซิ
ไปเราไปดูแล้วก็ไปให้อาหารสัตว์กัน
อะไรคือหมาใน
อะไรคือหมาใน
หมาหมาในบ้านเหรอ
รู้จักยัง หมาในอันนี้หมาในนา
ตัวนี้มันเห็นเรามามันก็เดินมา
สวัสดีก่อนเร็ว หนูลูกหนูคิดยังไงกับการเอ้าไม่ไม่คุยเลย
เอา ไม่คุยด้วย
อ่ะหันมาก่อนหันมาก่อนสัมภาษณ์นิดนึงคิดยังไงกับตอนที่เอ้า
ไม่ใจนาง
หันมาก่อนสิ คิดยังไงกับตอนที่เอ่อ
เออ
อ่าโอเค หนูคิดยังไงลูกกับการที่เอ่อกรุงพม่ารามังได้มาตีอโยธยาของเราและทำให้เราได้เสียโอ๊ย
ตตอนนี้คือนางนางพยายามจะพูดกับแกะค่ะแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
มาเร็ว
คิดอะไรมากขนาดแกะยังเมินนางเลย
อีแกะ มาจากไหนลูก สัมภาษณ์หน่อยเร็ว
จริงๆ จริงๆแล้วไม่ใช่แกะจริงๆแล้วเป็นคนที่อยู่ข้างในหรือเปล่า
มาสัมภาษณ์หน่อยเร็ว
เป็นคนใส่ชุดมัสคอต ดูดิ บ้ายน่ากลัวจัง
นางก็จะกระโดด
นางก็จะกระโดด โอ้โห
สวยงาม
สวยงามเขาคนละฝั่งเลย ซึ่งการอ่ากระโดดแกะกระโดดข้ามรั้วเมื่อกี้นะคะ กรรมการจากยูเครนให้ เก้าจุดห้า
กรรมการจากรัสเซียให้ เจ็ดจุดห้า
กรรมการจากญี่ปุ่นให้ หกจุดห้า เพราะ
กรรมการจากเวเนซุเอลาให้ สิบเต็มสิบ
เพราะ
เพราะท่าสวยค่ะ
ถ้าสวย <laughs> กรรมการจากประเทศไทยให้สิบเหมือนกันค่ะ เพราะว่านางกระโดดไม่เป็น นางไม่รู้จะตัดสินอะไรยังไง นอกจากจะมีสัตว์อัปปาก้ามีแกะแล้วยังมีแบบสัตว์หลายประเภท เลิศล้มแรดได้หนึ่งตัว ค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับ เจ๊อุ้มพาเพลินในเทปที่วังน้ำเขียวนะคะ ก็ เรียกว่าอ่า ความรู้นะคะ แทบจะไม่มีเลยนะคะ ก็จะเอาอะไรมากนะคะ เราไปกันแบบเพลินๆ บางทีเราก็ต้องทิ้งอ่า ของที่มีสาระนะคะ ไว้ อ่าที่ทำงานบ้าง ไว้ที่โรงเรียนบ้างนะคะ ก็ไปกันสนุกสนานนะคะ แล้วก็ สมุนไพรหญ้าหวานนะคะ ก็ ขอบอกเลยว่า อยากกินเลยว่ะ กินแล้วตดทั้งวันจริงๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นยาสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันนะคะเขาเรียกว่าอะไรลดความดันหรืออะไร เออช่างช่างมันเหอะ คือความรู้ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วนะคะ ส่วนความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงก็ดิฉันมั่นใจว่าคุณผู้ชมไปหาใน Google น่าจะได้ความรู้มากกว่าที่ดิฉันพูดนะคะ ค่ะ แล้วพบกับเจ๊อุ้มพาเพลินได้ใหม่ในเทปต่อไปนะคะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปเพลินที่ไหนนะคะอ้อรายการของเรานะคะ มีช่วงใหม่ มีช่วงใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นคือช่วงขแมออนทัวร์นะคะ ที่ดูผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งอ่าถ่ายวันเดียวกันกับที่ดิฉันมาถ่ายปิดรายการนี่แหละค่ะ เพราะว่าไปเที่ยวเราถ่ายปิดรายการ แต่ว่าเอามาใช้ไม่ได้นะคะ เนื่องจากมีเสียง อะเสียงเพลงเสียงอะไรก็ไม่รู้นะคะ กลบหมดเลยนะคะ แล้วจึงมาถ่ายใหม่นะคะ คนเดียวด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จะมัวกังวลไปทำไม ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบาย